เฮ้ยมีปลา
โดนปลาปะวะพี่
ดูหน้าดูหน้า ความใหญ่ของปลาช่อนนะครับ อืม มือนี้ว่านแหปักปลานะครับดู ดูแหใหญ่มากเลยนะครับผม ไม่รู้จะหันแหติดหรือเปล่านะครับ ไม่ได้หว่านแหมาหลายปีดีดักแล้วนะครับผม ท่านผู้ชม มาเด้อพี่น้องมาหาปลากัน นะ
แค่นี้ใช่ไหม
อืม แค่นี้ที่ไหนเราก็ถ่ายมันได้ฉากได้ตอน
หมายถึงว่าให้มันสต็อปไว้ก่อน เจนไม่ถูกมัน
เราก็ถ่ายตอนที่เขาเนี่ย
เออมันเห็นอยู่
อืม
ซื้อใหม่ซะขากล่องนะ
ป๊าดมีแต่แนวลงทุนมาตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดมันอย่างวะ
ไปใช้ได้ไหม
เออเห็นไหม
พอพอ พอแล้ว ตัวไหนขนาดสีวานแหงใส่แมสอยู่นะ โอ้ยกระเดากระเดียเนาะ
เทเนาะ วานดูเขายีดัง
วานแหนี่ได้ปะ อู้
แต่ได้ยังมั้ง
อ๋อ ลึกบ่น้ำ
บลู ไอ้ก็มาลองก่อน
เอา โอ้ย
ก็มาลองเบิ่งน้ำก่อนหวานหลดโอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อหาปลากันเด้อ
ดึกบ่
บ่ลึกดอก
ผมถ่ายไว้อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยมีปลา ลงมาเฮ้ยให้มันกล้องมันตกเลยเว้ย
เออ เดี๋ยวเราจะปลากันนะ
โอ้มีปลา ลงมาดิ
ดูนะตัวผม
ตัวอีเลย มันสั่นเลยมันดิ้นบ่
ดุน คิดว่าโดนนะ คิดว่าโดน โดนปลามาวะพี่ โดนปลาเหรอ จับโดนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวโดนปะ โดนไหม
มาผมถามพี่อะจับโดนไหม
ปะปะ เรียกว่าไหมว่าไหม ปะปะกัน
เอาดึงแหขึ้น
มันไม่หาพ่อเว้ย
จับเอาจุกมัน พี่ยังฝันไปอยู่ไหม
หลุดแล้ว
บ่ได้ โอ้บ่ได้
หลุดแล้วครับท่านผู้ชม หลุดแล้วปาน
ไม่รู้หรอกบ่ได้ พี่ลองเดินเดินอ้อมไปนู่นแล้วหวานไปนี่ไหม
จะปิดกล้องไป
ไอ้เหี้ยใส่เม็ดลงไปเอาเม็ดใส่กระเป๋าไม่ ปีกล้องทำไม
กล้องมันจะเปลืองแบบนี้
ให้ถ่ายถึง หวานแหบ่แตกเลยไอ้
นี่ก็แต่เขามีละหำ
อีอีตาถืออยู่ ไอ้อาจจะวานมาทั้งคุณ แล้วเจ้านายจะวานมาทั้งคุณ ตอบเลยนะ
เอาเด้อ
เออ
หนึ่งสองสาม
ใครว่าวันเฮียกลางแดด ว่านจังแดดกระบอแตะ จังหวะนี้หาแล้ว จังหวะนี้หาแล้วครับท่านผู้ชม
ยัง
มาถึงพี่ หมดลงไปแล้ว
แกมันถึงน้ำใช่ไหม
ไปพอ
พอพออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อย หลังจากเรา
พี่ยายซื้อไปแล้ว
หาปลาชัดไหม
ฮัดเยอะ
นะครับหาปลาได้นะครับจากว่านแหนะครับผม ดูดูนะครับดูท่านผู้ชมว่านแหปลาช่อนนะครับผม โอ้ นั่นนั่นนั่น โอ้ได้ปลานะครับดูปลาช่อนนะครับผม โอ้โห นี่นะครับโอ้โห โอ้โห
หลุดไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ
พ่อเบียร์มาจากไหน พ่อจะเล่นน้ำเหรอ
เข้าไปวันโอ้ ไม่เป็นมืออาชีพเลย ดูไป
ความใหญ่ของมันครับ
ดูความใหญ่ของมันดูหน้าดูหน้า ความใหญ่ของปลาช่อนนะครับ อืม มื้อนี้สิต้มยำเนาะครับเนาะพี่น้องเด้อ อืมมันชัดไหมวะ
ชัดอยู่
ปลาเค็งกับมีเนาะพี่น้องเนาะปลาเค็งน้อยอ่ะ
ไหนพ่อ
อืมอืม
เอามาให้ดูก่อน แต่ตาเข็งหน่อย
มันมีหลายเลย เห็นบ่เห็นบ่โอเค อ่ะมาจบที่ก่อนอ้าว ขอบคุณกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย